พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมียบ่อยู่เฮ็ดกับข้าวกินเองซะแล้วบัดนี้มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูผัดกะเพราลูกชิ้นใส่หมูสับครับก่อนอื่นเฮาเอาลูกชิ้นนะครับเนาะมาหั่นก่อนครับเตรียมเครื่องไว้ครับพี่น้องกระเทียมลงไปครับต่อด้วยพริกแห้งครับพี่น้องยอกบัดนี้พี่น้องยอกยอกเปิดไฟตั้งกระทะครับโอ้ยน้ำมันลงไปเอาพริกกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ครับเอาลงไปผัดหอมๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกคาวๆครับพี่น้อง โอ้ยไม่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 แล้วพี่น้องไม่แล้วโอ้ยเนาะยากแต่น้ำบักสองเศร้าครับพี่น้อง ต่อครับต่อขั้นตอนต่อไปครับใส่หมูลงไปพี่น้องเอาลูกชิ้นที่เฮาหั่นลงไปผัดรวมกันบัดนี้พี่น้องผงนัวพี่น้องผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับตามด้วยน้ำตาล น้ำปลากระซิบลงไปพี่น้อง รสดีตามลงไป ซอสหอยกระยอกลงไปบัดนี้ อ้าวมันหมดตัวนี้มันสิมาหมดในยามนี้ คือมาสูนให้เมียเถอะเนาะบัดนี้เนาะเสียเวลาเวลาไปซื้ออีกบัดนี้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องต่อต่อต่อ ใส่ซอสหอยลงไปครับผัดให้เข้ากันที่นี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องทิ่มใบกะเพราลงไป ผัดหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ กินใบกะเพรานี่ตำดังนะพี่น้อง ผัดได้ที่แล้วครับพี่น้องก็พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้ โอ้ยมึงพี่น้องเมืองเมืองเมืองน่ารับประทานบ่ครับผมสิเฮ็ดเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิกินขอจักโบกกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ